โยโยโย สวัสดีครับ สมาชิก FC คลึงลูกหนัง วันนี้อยู่กับผมเจษฎาเช่นเคยครับ แล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่เขาไม่ได้นำมาให้ถูกต้อง 100%วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องทางทาง TikTok ด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับคลิปแรก 3 คู่ไล่เรียงตามเวลานะครับเวลาตี 2ตรงยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับอาเบไลป์ซิกจากเยอรมันจะเปิดบ้านเจอกับกลาสโกเรนเจอร์จากสกอตแลนด์ครับไลป์ซิกรอบที่แล้วชนะอตาลันตาอิตาลีมาด้วยสกอร์รวม 3-1 นะครับสภาพทีมมีตัวแบน 3 คนนะครับวิลลี่ออบานโมฮัมเหม็ดซิเมการครับรวมไปถึงเควินแคมเปลมิดฟิลด์ตัวเก่งติดโทษแบนนะครับดังนั้นตัวหลักคืนวันนี้ตรงกลางเป็นไทเลอร์อดัมครับแนวรุกคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูดานิเอลโอโมข้างหน้าเป็นอันเดซินวาครับฝั่งของกลาสโกเรนเจอร์รอบที่แล้วเอาชนะบราก้ามาด้วยสกอร์รวม 3-2 นะครับคืนวันนี้ยานิสฮาจีอันเฟรโดโมเรลอสยังเจ็บลงไม่ได้นะครับตัวหลักก็จะเป็นจอห์นลุมสตัมสกอตอาร์ฟิลไรอันเคนนะครับเคยกันเจอกันมา 1 นัดคือเกมอุ่นเครื่อง 2017 ปรากฏว่าไลป์ซิกถล่ม 4-0 ครับแฮนดิแคปเปิดมาให้ไลป์ซิกเป็นต่อค่อนข้างเยอะนะครับคือผมดูแล้วเนี่ยเรนเจอร์เจอของจริงแล้วครับหลังจากที่รอบก่อนหน้านี้เจอบราก้านี่เอาตัวรอดได้ครับแต่ว่าการบุกไปเยือนไลป์ซิกซึ่งถือว่าเป็นทีมเกรด B บวกเลยครับในยุโรปดูแล้วเนี่ยผมว่าแฮนดิแคปเปิดมาแบบนี้เชียร์ไลป์ซิกดีกว่าครับผมมองว่าไลป์ซิกทำได้2ประตูมีได้ในคืนวันนี้นะครับ คู่ต่อมาตี 2เช่นเดียวกันครับไปที่ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบรองนัดแรกเช่นเดียวกันครับเป็นบิ๊กแมตช์ด้วยนะครับเลสเตอร์จากอังกฤษจะเปิดบ้านเจอกับโรม่าจากอิตาลีครับเลสเตอร์รอบที่แล้วชนะ PSV มาด้วยประตูรวม 2-1 นะครับและเบอร์ทานกับวิลเฟรดเอดิดี้ยังเจ็บแต่ว่าข่าวดีคือเจมี่วาร์ดี้น่าจะผ่านความฟิตลงเล่นได้แต่อยู่ที่ว่าจะสตาร์ตตัวจริงหรือไม่นะครับตัวหลักยูริติดิมันส์ดารุกเจมส์มาดิสันฮาวิบานนะครับถ้าวาร์ดี้ลงตัวจริงไม่ได้ก็น่าจะเป็นแพสันดาก้าหรือไม่ก็เคริชิอิเฮียนาโชคนใดคนหนึ่งครับฝั่งของโรม่าของมูรินโญ่ครับรอบที่แล้วถล่มโบโดกลิมมาด้วยประตูรวม 5-2 นะครับปัญหาคือไบรอันคริสตันเด้เจ็บลงไม่ได้ครับดังนั้นนี่จอร์แดนแวร์ตูเฮนริกมาคิทายาลอเรนโซเปเยกินี่นะครับหน้าเป้าเป็นทามี่อับราฮัมทั้ง2ทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนครับแฮนดิแคปเนี่ยเปิดมาให้เลสเตอร์เป็นต่อเล็กน้อยครับคือผมบอกเลยเกมนี้เกรดบอลโรม่าไม่เป็นรองด้วยซ้ำไปครับที่จริงบอลออกได้3หน้าด้วยซ้ำครับดังนั้นเลสเตอร์ให้เชียร์ไปที่โรม่ากรณีที่เลสเตอร์เป็นต่อเล็กน้อยนะครับเชียร์โรม่าผมมองว่าโรม่าคืนนี้บุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยยิ่งมูรินโญ่รู้จักบอลอังกฤษดีอยู่แล้วนะครับ ปิดท้ายตี 2อีกคู่หนึ่งครับก็เฟเยนูร์ดจากฮอลแลนด์จะเปิดบ้านเจอกับโอลิมปิกมาร์เซย์จากฝรั่งเศสครับเฟเยนูร์ดเนี่ยรอบที่แล้วผ่านสลาเวียปรากมาด้วยประตูรวม 6-4 นะครับตัวหลักๆก็มีไรเนลสันไบอันลินเซนข้างหน้าเป็นคีเรียลเดสเซอร์นะครับฝั่งของมาร์เซย์รอบที่แล้วชนะ PAOK มา 3-1 ครับตัวหลักๆนี่มีที่พาเยตเจงกิสอุนแดนะครับอาคาดิอุสมิลิกเหมือนเดิมจากนั้นผลล่าสุดคือต้องย้อนไปปี 2000 เลยครับในถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเฟเยนูร์ดถล่ม 3-0 ในบ้านส่วนเกมที่บ้านมาร์เซย์จบ 0-0 นะครับแฮนดิแคปเปิดมาให้เฟเยนูร์ดเป็นต่อก็เอาง่ายๆเฟเยนูร์ดเล่นในบ้านค่อนข้างดุดันนะครับแต่ว่ามาร์เซย์เองก็ไม่ธรรมดาครับเกมแบบนี้ผมมองคล้ายๆคู่ที่แล้วครับซื้อ2มุมดีกว่าครับเชียร์มาร์เซย์ครับผมมองว่าจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับสรุปวันนี้3ทีมผมชอบไปที่อาเบไลป์ซิกโรม่าและมาร์เซย์นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงหนังบิ๊กแมตช์ขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย